สวัสดีค่ะ ต้นมิมค่ะ คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ วันนี้นะคะมิมจะมานำเสนอวิธีการชงคอลลาเจนแบบใหม่ค่ะ วิธีการชงคอลลาเจนแบบนี้นะคะ เป็นวิธีการชงคอลลาเจนในแบบที่ง่ายสุดๆเลย เริ่มจากนะคะ นี่ค่ะ เราต้องมีน้ำ น้ำอะไรก็ได้ จะเป็นน้ำผลไม้หรือว่าจะเป็นกับโออิชิก็ได้น้ำเปล่าก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เปิดฝา แล้วก็นี่เลยค่ะ เพียวคอลลาเจนนะคะ หกพัน มิลลิกรัมสูตรเข้มข้น ซองหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ แล้วก็จะฉีกเพียวคอลลาเจนนะคะ ฉีก อ่ะ โอเค แล้วเมื่อเราฉีกเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เทใส่ขวดเลยค่ะ ซองแล้ว แล้วก็ปิดฝาค่ะ เขย่า นิดนึง ให้มันเข้า ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ให้มันเป็นน้ำสีชมพูแบบนี้ เห็นไหม สีสวยมากเลย โอเค เราจะมาชิมรสชาติกันนะคะ ว่าเป็นยังไง นี่ค่ะ ชิมก่อน อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ นี้ใช้หลอดไม่ทันใจมิ้มเลย ขอเป็นวิธีนี้แล้วกันนะคะ แล้วมาดูกันนะคะว่าหลังจากนี้อีก สิบสี่ วันมิ้มจะขาวใสมีออร่าขนาดไหน แล้วพบกันใหม่นะคะ